มาวันนี้ลองมาได้อีกโหมดหนึ่งนะผม King of the Hill ไม่รู้เล่นไงนะ ไม่ค่อยเข้าใจกฎของมัน เหมือนอะไรทรัพยากรหรือมันสักอย่างเนี่ยมันก็ใจกันแหละ เอาโหมดที่เดิมไว้ดี หรือมีแค่แมปเดียวเนี่ย เกมเพิ่งเปิดมานะผม ครั้งนี้ผมได้เป็นตัวผู้หญิงนะผมเห็นมันถือธนูผมเลย
รวมตัวไว้เสมอ
น่าสนใจดิ
จนกว่าเราจะยึดเขตได้ทั้งหมด
เสาสัญญาณนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อไอ้นั่นไงที่มันติดตั้งไว้ผมก็ว่าอยู่ที่มันฝั่งนู้นติดตั้งมันคืออะไร ไฟฟ้าช็อตอ๋อธนูอ๋อใช้งี้นี่เอง ไหนดูดิโหมดนี้เล่นไงวะ มี A B C D ด้วยอ่ะคืออะไรเนี่ย
ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตเดลต้า ได้ทำการป้องกันเขตอัลฟา
ไอ้ A B C D คงเป็นไอ้ยึดฐานปั๊มฐานย่อยแน่เลย ชิบหายแล้ว มา <laughs> เทียนัดแล้วเนี่ยเอาเว้ยอ๋อกดยิงเองด้วยเว้ย
ทำการปกป้องเขตบราโว เราได้ยึดเป้าหมายบราโว
เอ๊ะเดี๋ยวนะงั้นเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็มัน
ในโหมดนี้คุณจะต้องรวบรวมทรัพยากรให้เพียงพอเพื่อที่จะชนะสำรวจรอบบริเวณให้ดี
โอ้ยไม่ชอบเลยอ่ะโอ้เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนไม่ไหว
และเตรียมตัวบุกเข้าทำต่อ ศัตรูได้ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโว ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเอ็กโค ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตบราโว
อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ทำการเคลียร์เป้าหมายอัลฟา
ต้องยึดฐานสักฐานหนึ่งก็ดิ บีบีเอ้ยฮอนั่นอะไรอ่ะฮอมันนี่หว่า
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเอ็กโค กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลี ศัตรูได้ทำการเคลียร์เป้าหมายเดลต้า สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลี
โอ้ไม่โดนไหม
ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตเดลต้า เข้าควบคุมเขตอัลฟา เราควบคุมเขตได้มากกว่าศัตรู
มาเถอะ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย
อุ้ยแรงจัง
ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตบราโว ศัตรูได้เข้าควบคุมเป้าหมายบราโว กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายเดลต้า ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลี
โอ้ยยิงไม่โดนจ้ะ
ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตเอ็กโค ศัตรูของคุณได้ยึดเป้าหมายเอ็กโค กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายเอ็กโค
เฮ้ยไอ้นี่เนียนไอ้นี่เนียน ขับได้ไหมเนี่ย
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลี กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายเดลต้า
โอเคยึดบีบี
เราควบคุมเขตส่วนใหญ่เอาไว้ได้แล้ว
โอเคคุมเขตบีไว้
เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโว
เออ
สำเร็จในการยึดเป้าหมายเดลต้า
ไอ้ปุ่มนี้คืออะไรวะเนี่ย ไอ้นั่นคืออะไรไอคอนนั่นน่ะ
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายอัลฟา ทำการเข้ายึดเขตเดลต้า
อยากรู้ผมไปดูหน่อยก่อนนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ นอกเขตเนี่ยโอ้ห้ามเข้าเขตแดงเหรอ
ศัตรูได้ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโว
เขตใครเขตมันเลยโอ้โอเคโอเคโอเค เฮ้ย เอมีปัญหา
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายเอ็กโค
บีก็ไม่มีบีก็มีปัญหาเว้ย เราจะกู้สถานการณ์ได้ไหมวะ ต้องการช่วยไหมเอามันตายแล้วนี่หว่า
เราได้เปรียบเล็กน้อยรักษามันไว้ เราได้ทำการยึดเป้าหมายอัลฟา ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายเดลต้า
โอเคยึดบี เอ้ยใครยิงจรวดมาเนี่ย
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลี ได้ทำการป้องกันเขตเอ็กโค ปฏิบัติการสำเร็จแล้ว 75% ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี
มาช่วยแล้ว
ศัตรูได้ทำการยึดเขตชาลี
ไอ้ฮอนอีกแล้วเหรอ
ศัตรูได้บุกยึดเป้าหมายชาลี
ฮอมันแน่เลย ชิมันยึดซีไปเหรอ แล้วขอเล่นงาน E ก่อนแล้วกันนะ
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
เรียบร้อย
เราได้เสียเป้าหมายอัลฟา
เอามันพังแล้วเหรอ ยังอย่าไปพัง
ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตอัลฟา ศัตรูได้เข้าควบคุมเป้าหมายชาลี
ไม่โดนเว้ย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา ศัตรูได้ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโว ยานพาหนะศัตรูเป็นปัญหามากจัดการพวกมันให้หมด
จะจัดการไงนะครับ
ศัตรูโดนกำจัดเกือบหมดแล้ว
เฮ้ยแย่ละมันยึดไปหลายที่นะยึด E ยึด E ยึด E ได้ละโอเค ไอ้นั่นมันคืออะไรเนี่ย มันเป็นจุดเกิดของพวกมันไงเนี่ย ไอคอนนู่นอ่ะนี่อะไรโอ้ยฮอขับได้ไหมเนี่ย โอ้แต่ควันขึ้นอย่างนี้ไม่น่าขับเลย
ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตชาลี
เรียบร้อย
คุณได้ยึดเป้าหมายชาลี
ความ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
โอ้โอเคมันคือจุดเกิดจริงด้วยเว้ย โอ้โหมันยึดไปหมดแล้วเนี่ย ไอคอนนั่นมันคือจุดเกิดนะผม สีแดงคือจุดเกิดพวกมันแหละ สีเขียวคือจุดเกิดเรา
ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตบราโว ศัตรูได้บุกยึดเป้าหมายบราโว
โอ้โหเหลือแต่เอียน
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายอัลฟากำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลี
เฮ้ยโดนอะไรยิงอ่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ได้ทำการป้องกันเขตอัลฟา เราได้ทำการยึดเป้าหมายอัลฟา
โอ้โหหอยเอ้ย
ศัตรูได้ทำการเคลียร์เป้าหมายเอ็กโค เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายชาลี
ยิงไพ่พังไม่ได้เหรอ
ทำการเข้ายึดเขตชาลี
โอ้จะยิงไงพังวะเนี่ย
การยึดเป้าหมายชาลี
จะได้ตัวผู้หญิงก็ได้นะแต่ว่า
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโว
ไม่รู้สิผมไม่ถนัดปืนงั้นเท่าไหร่อ่ะ มันเปลี่ยนปืนได้ไหมของผู้หญิงอ่ะ รู้สึกว่าของผู้หญิงมันจะมีอุปกรณ์ แท็กศัตรูด้วยนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลี
เนี่ยเขตอะไรวะเนี่ย เขตดีเนี่ย อ๋อไปอยู่ตรงธง
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายบราโว
Artillery barrage ready.
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี เราได้ทำการยึดเป้าหมาย
เรียบร้อยชนะโอเค
กำลังล่าถอย
ขออีกรอบนึงกันนะ
ชัยชนะเป็นของเรา
อีกรอบนึงก็ผมปิดละคลิปเลย
เยี่ยมมากโอเปอเรเตอร์
สนุกสนุกลื่นลื่นดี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 กว่า Warfare อีกเอ้ย Warzone อีก อ้าวก็ยังไป XGM Channel เปล่าวะไม่เกี่ยวเนี่ยมันแค่แท็กชื่อเราเฉย มันแค่บอกว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ไม่รู้รอบที่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าได้ MVP อยู่นะ86เองเหรอ